นิทานคติสอนใจใน1 นาที
ณ สวนดอก มีแมวน้อยจอมซนชื่อหางยาว หางมันยาวฟูฟ่อง วันหนึ่ง หางยาวเดินเล่น แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นดอกไม้สีรุ้งแสนโปรดของคุณยายที่เคยสดใสกำลังเหี่ยวเฉา อุ้ย เกิดอะไรขึ้นกับดอกไม้แสนสวยนะ หางยาวไม่รอช้า มันเริ่มภารกิจนักสืบตัวน้อย เดินวนรอบดอกไม้ สังเกตดิน ใบไม้ และลำต้นอย่างละเอียด เอาจมูกดมฟุดฟิตไปทั่ว เอ๊ะ ทำไมแดดถึงไม่ค่อยส่องมาถึงเลยนะ มันเพ่งมองและก็พบว่า มีกระถางต้นไม้ใบใหญ่ บังแสงแดดไว้พอดี เมื่อรู้สาเหตุ หางยาวก็ไม่รอช้า มันใช้จมูกและขาหน้าดันกระถางต้นไม้ออกไปช้าๆ ไม่นานดอกไม้แสนสวยก็กลับมาสดใส เบ่งบาน มีผีเสื้อหลากสีบินมาตอมอีกครั้ง หางยาวดีใจมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสังเกตและคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้สำเร็จนะเด็กๆ